สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมแอดมินหนุ่ยนะครับ กับช่องทุเรียนไทย channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับสารป้องกันและกำจัดแมลงนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 5 กลุ่มนะครับ แยกย่อยออกไปนะครับ กลุ่มที่1นะครับ ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อของแมลงนะครับ กลุ่มที่2นะครับ ออกฤทธิ์ที่กระบวนการการเจริญเติบโตของแมลง กลุ่มที่ 3 ออกฤทธิ์ที่ระบบหายใจของแมลง กลุ่มที่ 4 ออกฤทธิ์ต่อระบบทางเดินอาหารส่วนกลางของแมลง และกลุ่มที่ 5 สารเคมีที่ไม่ทราบกลไกการออกฤทธิ์นะครับ เราจะมาเริ่มนะครับ เราจะมาเริ่มจากกลุ่มสารเคมีที่มีกลไกออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อของแมลงนะครับ กลุ่มที่1นะครับ ยับยั้งเอนไซม์โคลีนเอสเตอเรสนะครับ สารในกลุ่มนี้จะออกฤทธิ์กับระบบประสาทของแมลงนะครับ มีสารกลุ่มทางเคมีอยู่ 2 กลุ่มย่อยคือกลุ่มที่1นะครับ กลุ่ม 1A นะครับ กลุ่มย่อยนะครับ คาร์บาเมต คาร์บาเมตที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนในไทยนะครับ ได้แก่ไดมิเทน ไพโรแลน โอโซแลน อะลานิคาร์บ เบนไดโอคาร์บ บูท็อกซี่คาร์บอกซิม อีไทโอเฟนคาร์บ ฟูราไทโอคาร์บ เมไทโอคาร์บ เมโทคาร์บ พิริมิคาร์บ ไทโอฟานอก ไตรอะซาเมต ไตรเมทาคาร์บ และไซลินคาร์บนะครับ ส่วนที่มีขึ้นทะเบียนในไทยนั้นได้แก่ เบนฟูราคาร์บ คาร์บาริล คาร์โบซัลแฟน ฟีโนบูคาร์บ โอโซโพคาร์บ โพพาชัว ไทโอไดคาร์บนะครับ สารที่เฝ้าระวังนะครับ เนื่องจากมีพิษร้ายแรงมาก ได้แก่ อันดิคาร์บ คาร์โบฟูแรน ฟอร์มิทาเนต เมโทมิน ออกซามินนะครับ สารที่ถูกห้ามใช้เนื่องจากมีพิษร้ายแรงมากคืออะมิโนคาร์บนะครับ กลุ่มที่ 1B นะครับ ออร์กาโนฟอสเฟต ออร์กาโนฟอสเฟตนะครับ ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนในไทยนะครับ ได้แก่ฟลอเรนวินฟอร์ด คูมาฟอร์ด เฟนโทออน ไอโซเฟนฟอร์ด ฟินาฟอร์ด ไตรคอฟอน และวามิโดไทออนนะครับ ที่มีการขึ้นทะเบียนอยู่ในปัจจุบันได้แก่อะซีเฟต เฟนิโตรไทออน คาดูซาฟอส ฟอสไทอะเซต คลอไพริฟอส ไดอะซินอน ไดคลอวอส ไดเมโทเอต โอเมโทเอต เฟนโทเอต อีไทออน มาลาไทออน พิริมิฟอสเมทิล โพรฟิโนฟอส โพไทโอฟอส และไตรอะโซฟอสนะครับ สารที่เฝ้าระวัง อิโทโพฟอส และเอมิดาไทออน สารที่ถูกห้ามใช้นะครับ อะซิฟอสเมทิล อะซิฟอสเอทิล ไดฟันโฟตอน เลปโตฟอส เดเมตอน เอสเมทิล เมทามิโดฟอส เมวินฟอส โมโนโครโตฟอส พาราไทออน พาราไทออนเมทิล ฟอสฟามิโดน ซัลโฟแทบ ไดโครโตฟอส และ EPN นะครับ ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่ 2 นะครับ ขัดขวางช่องเปิดคลอไรด์นะครับ และการทำงานของแกมมาอะมิโนบิวทิลิกแอซิด มีสารกลุ่มทางเคมี 2 กลุ่มย่อยคือ กลุ่ม 2A กลุ่มไซโคลไดอินออร์กาโนคลอไรด์นะครับ ได้แก่ คลอเดลินเดน และเอนโดซัลแฟน ปัจจุบันกลุ่มนี้ในประเทศไทยประกาศห้ามใช้ทั้งหมดนะครับ กลุ่มที่ 2B นะครับ กลุ่มฟินีลไพราโซล ในกลุ่มนี้มีสารเคมี 2 ชนิดคือพิโพนิลนะครับ และอีทีโพนะครับ ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่ 3 นะครับ รบกวนความสมดุลของโซเดียมนะครับ ของแมลงนะครับ กลุ่มที่ 3 ย่อยนะครับ กลุ่มย่อย 3A นะครับ กลุ่มไพริทรีนนะครับ และไพริทรอยด์นะครับ สังเคราะห์ มีทั้งไม่ขึ้นทะเบียนในไทย และบางชนิดขึ้นทะเบียนกับแมลงศัตรูในบ้านเรือนได้แก่ไพรีเทอร์น จากดอกไพรีทรัมนะครับ อะครินาทริน อัลเลอทรินดีซิทราน อัลเลอทรีน ไบโออัลเลอทรีน ไบโอเรสเมทริน ไซฟูทริน ไซฮาโรริน ขออภัยนะครับ ไซฮาโรทรินนะครับ ซิต้าไซเพอร์เมทริน ฟูไซทริเนต เดสเมทริน เดตราเมทริน ทาโรเมทรินนะครับ ส่วนที่ขึ้นทะเบียนในไทยนั้นได้แก่ เบต้าไซฟูทริน แลมดาไซฮาโรทรินนะครับ แกมมาไซฮาโรทริน ไซเปอร์เมทรินนะครับ อัลฟาไซเพอร์เมทริน เบต้าไซเพอร์เมทริน เดลต้าเมทริน เอสเฟนวาเลเรต เฟนวาเลเรต อีโทเฟนบล็อก เฟนโพพาทริน เพอร์เมทริน และไบเฟนทรินนะครับ กลุ่มที่ 3B นะครับ เป็นกลุ่ม DDT นะครับ กลุ่มนี้นะครับ และเมท็อกซี่คลอนะครับ เมท็อกซี่คลอนะครับ ปัจจุบันนี้กลุ่มนี้ได้ถูกห้ามใช้ในทางการเกษตร เนื่องจากมีพิษตกค้างนาน และสะสมไขมันอาจจะก่อเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับ ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่ 4 นะครับ การเลียนแบบสารนะครับอะซิติลโคลีนและขัดขวางบริเวณจุดรับนิโคตินิกอะซิติลโคลีนนะครับ กลุ่มย่อย 4A นะครับ กลุ่มย่อย 4A กลุ่มนีโอนิโคตินอยด์นะครับ ได้แก่อิมิดาโคลพริดนะครับ ไทอะโคลพริดอะซิทามิพริด ไนเทนไพแรม ไทอะมิทอกแซมนะครับ โคลไทอะนิติน และไดโนทีโฟเรนนะครับ กลุ่มที่ 4B นะครับ กลุ่มนิโคตินนี้ได้แก่สารที่ได้จากใบยาสูบนะครับ นิโคตินนะครับ กลุ่มที่ 4C นะครับ กลุ่มซัลฟอกซิไมด์ได้แก่ซัลฟอกซาฟลอร์นะครับ กลุ่มที่ 4D นะครับ กลุ่มบูเทโนไลท์ได้แก่ฟูไพลาดิฟูโรนนะครับ กลุ่มที่ 4DE นะครับ กลุ่มเมโซไอออนิกได้แก่ไตรฟูเมโซไพริมนะครับ กลุ่มที่ 5 นะครับ ขัดขวางการทำงานของสารโคลินเอสเตอเรสตรงจุด รับโดยเลียนแบบ ตัวกระตุ้นนะครับ โดยเลียนแบบตัวกระตุ้นนะครับ ได้แก่นะครับสไปโนแซดนะครับ และสไปเนโทแลมนะครับ กลุ่มที่ 6 นะครับ กระตุ้นการทำงานของการเข้าออกของคลอไรด์นะครับ ได้แก่อะบาแมกตินนะครับ อีมาแมกตินเบนโซเอตนะครับ และมินเบแมกตินนะครับ กลุ่มที่ 9 นะครับ ตัวแปลงสัญญาณอวัยวะรับความรู้สึก คอร์โดโทนอนนะครับ ตรงจุด PRPV นะครับ TRPV นะครับ กลุ่มนี้จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทในการยับยั้งการกินนะครับของแมลงนะครับ ในอันดับ โฮมอปเทอร่านะครับ มีกลุ่มย่อย 9B นะครับ กลุ่มอนุพันธ์ของไพริดิน อะโซเมทรินนะครับ ได้แก่ ไพมิโทรซินนะครับ กลุ่มที่ 14 นะครับ ขัดขวางจุดรับสาร อะซิติลโคลีนนะครับ คือกลุ่มอนุพันธ์ของเนเรทอกซินนะครับ ได้แก่ เบนซันแทบนะครับ คาแทบไฮโดรคลอไรด์นะครับ ไทโอโซคลามนะครับ ไทโอซันแทบโซเดียมนะครับ ต่อไปกลุ่มที่ 19 นะครับ รบกวนจุดรับสารเคมีรับส่งกระแสประสาท ออกโทพามีนนะครับ ในระบบประสาทของแมลงคือ อะมิทราดนะครับ กลุ่มที่ 22 นะครับ รบกวนความ ต่างศักย์ บริเวณช่องทางผ่านของโซเดียมในระบบประสาท นะครับ มี 2 กลุ่มย่อยคือ 22A นะครับ กลุ่มออกซาไดอะซีนนะครับ ได้แก่อินด็อกซาคาร์บ กลุ่ม 22B กลุ่มเซมิคา บาโซนนะครับ ได้แก่เมตาฟูมิโซนนะครับ กลุ่มที่ 28 นะครับ รบกวนการทำงานตัวรับ ไดยาโนดินนะครับ การออกฤทธิ์จัดอยู่ในกลุ่มย่อย ไดเอไมด์นะครับ ปัจจุบันมี 3 ชนิดคือ ฟูเบนไดเอไมด์ คอแรนทรา นิลิโพรและ ไซแอนทานิลิโพรนะครับ กลุ่มที่ 29 นะครับ ตัวแปลงอวัยวะ ตัวแปลงสัญญาณอวัยวะทำความรู้สึก คอร์โดโทนอนนะครับ แต่ไม่ทราบจุดแน่ชัดนะครับ สารในกลุ่มนี้คือกลุ่มฟอร์มิคามิดนะครับ ได้แก่ ฟอร์มิคามิดกลไกการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทยับยั้งกระบวนการกินของแมลงคล้ายกับกลุ่มที่ 9 นะครับผม ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มันก็คลิปก็ยาวมากแล้วนะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเขาจะมาต่อให้ผมจะมาต่อให้คลิปหน้านะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจ ในการกลไกการทำงานของสารเคมีบ้างนะครับ ในกลุ่มที่ผมกล่าวมานี้นะครับ คือกลไกการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะครับของแมลงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาจะฉีดพ่นนั้นเพื่อนๆก็ต้อง ป้องกันนะครับ ใช้อุปกรณ์ป้องกันให้ดีนะครับผม และ ที่สำคัญนะครับ ฉีด ใบอ่อนนะครับ สารป้องกันและกำจัดแมลงนั้นจะได้ผลนะครับ ถ้าเป็นใบแก่แล้วแมลงและ ไม่สามารถจะโจมตี ทำความเสียหายให้กับพืชของเราได้นะครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จจากการทำเกษตรนะครับผม สวัสดีครับ